ละกิ้งไปมาดวงจิตเพ่ง เซ็งตัวเองเป็นตานาย
มาครับมาแล้วครับมาแล้ว
ปากว่าเบื่อเขาหลาย
อากาศร้อนๆนะครับ
บ่อยากเห็นบ่อยากพอ
อะไรก็เอาไม่อยู่ครับนอกจากส้มตำครับ
แต่ใจ น้องห่วงบ่หาย แผนกันเขาร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แต่ใจห่วงแขนเขา คิดว่าโซ ได้นอนกุม
ส้มตำครับส้มตำ ผักเรามีเยอะครับ
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายนั้น
อากาศมันร้อนครับได้เวลากินข้าวครับ
ถ้าปิดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
ส้มตำครับ อย่างเดียวเอาอยู่ครับ
ไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนรา
นะครับ
ตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะ
บรรยากาศแบบนี้ต้องส้มตำครับ
กัดฟันลืมเขา เลือดต่อตา มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว
ตามด้วย
มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมกลมคือลูกกิ่งบนดิ่งและหนาปากมาบาเป็นอย่างน้องอมทัดไม่มาวัดเพียงแต่เข้ากำตามบัดสวงมาสมจอยลังเหลือน้อยก็มีคนหักลืมบอกมาบ่ได้ที่มางออย่าฮอน
ชะอมสดๆครับ แล้วก็บัก เขียพ่วงครับบักแข้งครับ
บอดในความเมตตา
สดๆครับสดๆกินกันครับวันนี้จุใจไปเลยครับ
เธอจะ รักมาก หึงหวง ห่วงเธอทุกวันฉันสำสวง ไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลักตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี
ตามไปด้วยข้าวปุ้นครับ
ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน
ขาดไม่ได้ครับ ขา
รำบันมาอ่อยมาอ่อน
ดไม่ได้ครับ
มาวันขอตั้งใจไม่ปากเปิดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้า
ถามหาหลดครับ เป็น นี่ครับ ข้าวปุ้นของเราต้มเป็นนี่ครับ
ให้เว่า พี่ว่าสนเงาป่าบนละตะวันแดงแดง
เอาลงไปเลยครับเนี่ยแบบโอ้โห
คิดหอดแห้งไก่กวางคุณกวาง
อากาศแบบนี้มันต้อง
เสียง ปากมีว่ากอดเจ้าไว้ได้
กินให้ นี่เลยครับ
แต่ทั้งหัวใจคิดถึงน้อง
นี่ครับ จังซี่เขาจึงเรียกว่ากินครับ เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องเบิ้งใกล้ๆ โอ้โหมุมสูงครับดูครับ โอเคนะครับบ๊ายบายครับพร้อมนักโต๊ะ